วันนี้เรามาตอบคำถามในบรรยากาศพิเศษนะครับบรรยากาศได้ทานข้าวไปด้วยนะครับวันนี้จะมาอวดทุกคนว่า ผมเป็นหนุ่มมังสวิรัตินะ วันนี้ผมแกงเองนะเนี่ย อันนี้แกงเขียวหวานมะเขือนะครับ มีมะเขือเปราะมะเขือพวงใช่ไหมเขาเรียกใช่ไหม แต่ว่าเครื่องแกงที่ซื้อมาเลยครับ ตอนนี้แกงเสร็จร้อนๆเลย เดี๋ยวจะชิม อืม อร่อยมาก และนี่ครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดดอง วิธีการก็คือเอาพริกแห้งเนี่ยครับ เม็ดใหญ่ๆเอาไปตำก่อนตำในครกนะทุกคน แล้วก็เอาไปผัดกับผักกาดดอง มันจะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อย อือหือ กินด้วยข้าวสองอย่าง เราเริ่มมาตอบคำถาม เพื่อนๆเขาถามว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่แบบไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน คือแบบ ใจลอย คิดเยอะ คิดเรื่อยเปื่อย มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลยนะครับทำไงดีนะครับ จริง ๆ ทุกคนรู้ไหมครับว่าการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากนะเออ คือการที่เราจะ manifest การที่เราอยากได้อะไร อยากมีชีวิตใหม่ๆเนี่ยคุณต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะครับปัจจุบันก็คือลมหายใจเนี่ยเข้าออกแต่ว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันก็อยู่ทั้งวันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องคิดนู่นคิดนี่ใช่ไหมครับ เราต้องคิดต้องคิดนี่ใช่ไหมเออเราจะทำยังไงดีนะครับ นั้น เราก็ต้องฝึกอะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะไม่ได้อะไรเลยเรามันจะไม่เป็นตัวของเราเองเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาคุณสังเกตดูไหมครับว่า เวลาคุณตื่นนอนปุ๊บเนี่ย คุณไม่อยู่กับปัจจุบันเลยนะ เพราะว่าสมองเนี่ยมันชินชามากกับการที่คุณเนี่ยดึงเรื่องเมื่อวานมาคิด เมื่อวานเรื่องอะไรที่มันยังค้างคาใจอยู่มันคิดคิดทันทีเลย แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน สมัยพอไม่ได้อยู่ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเราจะไม่สามารถดึงดูดอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้นะครับ ดังนั้นคนที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบโอ้คิดเยอะสารพัดคิด แล้วก็อาจจะคิดต่อไปอีกวันนี้ฉันจะเดินทางยังไงฉันจะไปยังไงรถจะติดไหม เอองานฉันจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ก็คือแบบคิดไม่ได้อยู่กับปัจจุบันหรอก อืม อร่อย ซดน้ำแกง อือหือ นะ พอเราไม่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ดรโจดิสเพนซาบอกว่าร่างกายเรานี่แปลกนะ เขามีความจำของเซลล์ ผมเคยบอกไปหลายคลิปนะว่าความจำของเซลล์เนี่ย ถ้ามันยังมีพฤติกรรมเดิมๆหรือความคิดเดิมๆอยู่นะครับ มันจะ ไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้นะครับดังนั้นเนี่ย เราต้องฝึกครับ ฝึกขึ้นมาเอาเป็นว่าฝึกตอนเช้าก่อนตื่นเช้าขึ้นมาคุณต้องอยู่ให้ได้ว่านี่ฉันนั่งอยู่บนเตียงเออฉันกำลังลงจากเตียง เออให้ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ สิบห้า นาทีแรกเนี่ย พิจารณาตัวตนและอยู่กับตัวเอง ฉันเป็นคนมีสุขภาพดี ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณมากเลยเตียงนอนอันอบอุ่นของฉันเมื่อคืนฉันนอนหลับดีมากๆณปัจจุบันใน present time เนี่ย มันดีจริงๆ อืม มันอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้คุณจะรู้แม้แต่การที่คุณในเขาเรียกอะไรนะ ลงจากเตียง เดินไปกี่ก้าว ทำอะไรแต่สมองของคุณเนี่ย โดยส่วนใหญ่คิดถึงเรื่องเก่าๆใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยครับ การที่ทำให้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็คือคุณเนี่ยจะต้องจับสติหรือจับจับไม่ได้ คือบางทีเราเผลอจริงๆ อย่างเราเผลอนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะไปคิดเรื่องนู้นละคิดเรื่องนั้นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดในปัจจุบันหน้าหน้าปัจจุบันณขณะนั้นเลยเนี่ย เราจะ manifest สิ่งดีๆไม่ได้ แต่สิ่งที่เราปรารถนาอะไรมันก็จะไม่เข้ามา เพราะมันไม่มีพลัง ไม่มีพลังทำไม เพราะว่าแม้แต่ความจำของเซลล์เนี่ยมันยังจำเรื่องเก่าๆ อะไรก็ตามถ้าถ้ามีความคิดเก่าๆอยู่นะครับ มันจะดำเนินการชีวิตเนี่ย มันจะไปตามรูปแบบเดิมๆตลอดเวลา มันจะไม่เปลี่ยนชีวิตเรา นะเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วห้าปีก็แล้วจะเป็นแบบนั้น จะไม่เปลี่ยน นะครับดังนั้นจะต้องแบบหัดคิดแบบปัจจุบันนะเราต้องฝึกกัน เอาเอาเป็นว่าทุกคนกลับไปฝึกแล้วนะตื่นเช้าขึ้นมาลองดูสิครับว่าคุณอยู่กับปัจจุบันได้กี่นาที อืม อร่อย ดีไหมฮะ คุยกันไป เออกินกันไป อืม แกงเขียวหวาน มะเขืออร่อย แล้วเราเป็นว่าคลิปนี้ผมฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถามมาเนี่ย จะทำยังไง คือถ้าเราคิดสลัดตะคิดไปเรื่อยเปื่อยมันก็จะทำให้เราไม่ manifest สิ่งใหม่ๆก็มาชีวิตได้ ฝึกตั้งแต่ตื่นนอนดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าตื่นนอนแล้วคุณออกไปทำงานแล้วในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยก็ยินดีด้วย นั่นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะว่าคุณฝึกได้หรือเปล่าว่าคุณอยู่กับปัจจุบันจริงหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าใน แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงที่คุณต้องออกไปข้างนอกไปเจอผู้คนเนี่ย คุณอยู่กับตัวเองได้กี่นาที หรือว่าคุณมีเรื่องอื่นๆเข้าไปในชีวิตอีก ถ้ามีเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องเก่าๆ รับรองได้ครับ ชีวิตที่ยังไม่เปลี่ยนแน่นอนนะ อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าเรื่องดีๆก็แชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับ อ่านั่นลากันไปก่อนกับคลิปทานข้าวกับแกงเขียวหวานครับ